เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นจั่งใดเนาะ ได้ยินข่าวว่าพากันได้โชคได้ลาภบ่
พ่อใหญ่แสงลาวโชคทุกมื้อ
อ๋อ ได้โชคได้ลาภ
โชค
อิหยังก่อว่า อิหยังก่อ อิหยังก่อว่าหาเลขอิหยังก่อว่า
ป้ายทะเบียนรถใหม่ 3398
โอ้ ป้ายทะเบียนรถใหม่ 3398
นั่นนั่น
นี่ โอ้ เพิ่นได้โชคหลายนะครับ ได้รถใหม่เลยแม่นบ่ครับ
เออ นั่นน่ะ ไปเบิ่งเลย
ซื้อสดเลยใช่ไหม
ซื้อสดเลย
ซื้อสดเลย ทะเบียน 3398 ตัวนะ พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เป็นตาออกบ่
เป็นตาออกบ่นะครับเนาะ แต่ว่าคันเลขมันมีเก้านี่ จั่งใดมันก็ออกว่าซั่นเถาะ
นั่น โอ้ย
โอ้ย นี่พี่น้อง 3398 นี่พี่น้อง โอ้ ทะเบียนรถใหม่เพิ่น รถงามเพิ่นซื้อสดเลย เพิ่นได้โชคหลายนะครับ 3398 นะครับ งวดนี้คันผู้ใดซื้อเลขติดเก้านี่ได้โชคโลดนะครับ ส่วนทะเบียนรถฝนพารวยนี่ก็ 8106 พี่น้อง มักตัวใดก่อน เว้าให้ฟังแหน่ก่อน มักศูนย์ว่าซั่นเถาะ โอ้ อาจารย์แสงมักศูนย์เด้อพี่น้อง เอาศูนย์ไปใส่เอา ใส่ตัวใด เอาศูนย์ไปใส่ตัวใด คิดว่า
คิดว่า 940
940 นะครับ นี่เพิ่นมักเก้าคือกันกับฝนพารวยนะครับ ถ้าซื้อตัวเลขติดเก้านี่มาเลยนะครับ นี่
จะมาบ่
940 พี่น้อง เอาที่เด็ดเพชรแนะนะครับ อาจารย์แสงฟันธงนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง โค้งสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมทะเบียนรถเพิ่นพร้อมนะครับ อย่าลืมทะเบียนรถนะครับ เพิ่น
ซื้อบ่ถืกเลยบ่ซื้อ บ่หัน
เพิ่นได้โชคหลายนะครับ ทะเบียนรถเพิ่นซื้อสดเลยนะครับ ซื้อสดงดเซ็นเลยเพิ่นว่า ขี้คร้านผ่อนเพิ่นว่า เอาเงินสดไปเลยได้โชคหลายนะครับ เพิ่นได้หลายแสนอยู่นะครับเนาะ ซื้อสดไปเลยนะครับ 300,000 กว่านะครับเนาะ เอาฟันธงวันนี้อาจารย์แสง 940 ตัวเดียวเน้นๆ พี่น้อง ที่เด็ดเพชรแนะ งวดนี้จะออกแดงหรือน้ำเงินก็อยู่ที่อาจารย์แสงนะครับ ศูนย์นี่มีแท้เลยมันบ่
สิออกบนให้ล่างโลด
จักสิออกบนหรือล่าง นะครับ ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม อย่าลืมวิ่งศูนย์ด้วยเนาะ อย่าลืมเอาศูนย์ไปวิ่งนำ
ถืกแน่นอน
แต่ว่า 940 นี่ยังไงก็ต้องมา ตัดซื้อเอานะครับ สลับซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ดอกลอตเตอรี่เบิดแล้ว
อ๋อ ลอตเตอรี่นี่หาซื้อบ่ได้เลย
บ่ได้ บ่ได้
โอ้ นะครับ ลอตเตอรี่นี่หาซื้อไม่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
ขายไปแล้ว
ขายเบิดแล้ว ผู้ไปที่หลังนี่บ่มีสิทธิ์สิได้ซื้อเลย โอ้ นะครับ นี่ นี่ นี่
ลอตเตอรี่มาขายอยู่ร้านค้านี่ยังบ่มีนั่น
โอ้ บ่มีเลย
บ่มีเลย ที่ถูกถามซื้อร้าน
โอ้ เลขนี่ก็บ่มีเลย
บ่มี
บ่มีเลย ทะเบียนรถก็บ่มีเลย
ว้าย
โอ้ย นะครับ
บ่มี
นี่ นี่ นี่
เขาซื้อไว้เบิดแล้ว
เขาซื้อไว้หมดแล้ว เต็มไปหมดแล้วนะครับ